คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ห้ามเผลอน้ำใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแดนถ้ารักในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
สวัสดีครับ มาพบกับลำโพง Active M จิรณัฐกันครับ ขนาด สิบ นิ้วเสียงใสมากๆเลย ตัวนี้นะครับสามารถเสียบไฟนะครับ แล้วต่อ mix เสียงเข้าไป ต่อ อี คิว เข้าไป เราก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ยังปรับเบสได้นะครับ ปรับแหลมได้ มีบลูทูธ มี ยู เอส บี เรียกว่าได้ครบครันเลยทีเดียว ใครที่ชอบแบบเล็กๆ พกพาง่ายใช้งานได้ทันที เพียงแค่มีลำโพงคู่นี้นะครับ แล้วก็มีมิกเซอร์หนึ่งตัว คุณก็เริ่มที่จะร้องเพลงคาราโอเกะ หรือนำไปใช้งานพูดประชาสัมพันธ์ได้แล้ว หรือบางคนอาจจะไปทำเป็นมอนิเตอร์ ก็ได้นะครับ เรามาฟังคุณภาพเสียงเจ้าลำโพงตัวนี้กัน M จิรณัฐ by หนึ่งซาวโปรกันนะครับ ผมจะเปิดจากนี่เลย YouTube นะครับ ที่ผมไปเล่นที่งานวัดสามงามมา อันนี้เป็นเสียงที่ผมบันทึกมา แล้วลองฟังกับลำโพงคู่นี้นะครับ หลายๆคนถามว่าแล้วลำโพงคู่นี้ต่อแบบไหน ผมใช้ mix Soundcraft นะครับ Spirit เอฟ เอ็กซ์ แปด ของอังกฤษแท้เนี่ย ต่อเข้ากับ Driver Rack พี เอ สอง นะครับ ซึ่งเราได้จูนแบบ สอง ทาง เราก็ไม่ได้ต้องใช้แอมป์แล้ว ตัวนี้เราไม่ได้ใช้แอมป์แล้ว แต่ Power Base นะครับ สิบห้า นิ้วด้านนู้น ผมยังต้องใช้แอมป์อยู่ อ่ะ เรามาฟังคุณภาพเสียงเลยครับ
ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จัก เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะได้ยิ้มให้ ด้วยสายตา คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่าง และมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไป จากที่หัวใจ เขาหวงแหน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงาก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามภาระใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง ขออย่าได้มองความซื่อแล้วแพ้ว่าง่าย เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิตก็อยากใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ ต้องเจียมตัวว่าเราคือใคร แค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน แวะมาขอเพลงกันได้นะคะ ผู้ชมทางบ้านนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อยู่ติดขอบเวทีแบบว่าเห็นระยะรูขุมขนเลย คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงาก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามภาระใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ช่วงนี้สานกันต่อกับนักร้องสาวสวยในงานท่านต่อไปแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับลำโพงคู่นี้นะครับ ร้านหน้าบ้านผมนี่ดังสนั่นเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ